สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนา มาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครหมานใครถูกกันบ้าง ที่ให้ไว้ก็ ตัวเลขติดบนล่างก็มานะคะ ให้แปดเก้าศูนย์หนึ่งก็มาแปดกับหนึ่งจับคู่ไว้ก็มี เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดเนาะ ก็อย่างงวดงวดก่อนเนี่ย งวดก่อน งวดก่อนมามาสามตัวเลยเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม แปดเก้า งวด งวดก่อนนู้นก็มาสองตัวสามกับห้าอืม อ่าก็เรามาตามกันต่อเนาะของวัน ที่แปด นะคะ วันที่แปด ลาวพัฒนา ของที่แปด ก็เลขติดบนล่างเราก็จะให้ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ จับชุดให้ก็จะมี หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ด หกแปดเจ็ดแปดสองเจ็ดสองแปดนะคะ เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะคะสูตรทุกสูตร เราไม่สามารถรู้ได้ว่าจะมาหรือไม่มา อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ ความน่าจะเป็น อของ ลาวพัฒนา ที่เรา คำนวณมานะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือเราก็ ไม่ทราบนะคะว่าเออเลขนี้เลขนี้จะมา เพียงแต่ให้ท่านตัดสินใจเอาว่า อ่ามันมีเลขอย่างนี้ท่านชอบตัวไหนท่านก็จัดไปนะคะ เราไม่ต้องไปเอาทุกตัวนะคะเราก็ชอบเอา เอาตัวที่ท่านชอบนะคะแล้วลองไปจับดูก็ได้ ว่าเออตัวไหนที่ว่า อ่าเลขไหนหน้ามาหน้ามานะคะเออเราก็ให้ แนวทางค่ะให้แนวทางท่านจะได้เอาไป ใช้ดูนะคะ สูตรสูตรอย่างสูตรที่ว่าเมื่องวดที่แล้วเนี่ยแปดเก้าศูนย์งวดนี้มันจะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะคะ ก็ลองดูนะคะนี่นี่ เข้ามาเข้ามามีผิดอยู่สองงวดนะคะสามงวดอืม อ่าวิธีทำก็เนี่ย ใช้ใช้ตัวหลักแสนบวกกับหลักร้อยนะคะอืมนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็ งวดแล้วได้สี่ห้าเจ็ดมันก็มาเจ็ดนะคะ งวดนี้มันจะได้หนึ่งสองสี่ สูตรนี้ก็จะ ผิดอยู่สามสี่ห้างวดนะคะเนี่ยทำยาวตลอดเนี่ยอืม ผิดอยู่ หนึ่งสองสี่ก็ลองลองลองดูลองถ้าท่านชอบนะคะ เราก็จะดูสูตรที่ว่าเออมันมันเข้า เข้าเข้าดีไม่หลุดเงี้ยอืมสูตรนี้หลุดสองงวดแล้ว งวดนี้ได้หนึ่งสองสามนะคะ สูตรนี้ งวดที่แล้วหลุดนะคะได้เก้าสองสามถึงงวดนี้ได้แปดหนึ่งสอง เออเนี่ยงวดไอ้สูตรนี้ก็หลุดอยู่สามงวดนะ ก็ลองดูลองเอาไปตัดสินใจดูว่าท่านท่านชอบไหมอ่ะท่านชอบท่านก็นำเอาไป ผสมผสีกับอาจารย์อื่นที่เขาให้แม่นๆให้อะไรก็ลองเอาเอาเอาลองเอาไปจับดูนะคะอ่า อ่าสูตรนี้ก็จะได้แปดเก้าศูนย์เหมือนกัน ว่าแล้วได้สี่ห้าหกมันมาหกเนาะ อืมอันนี้อันนี้ก็ หลักหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็บวกห้าเนาะก็จะได้แปดเก้าศูนย์ นี่สูตรนี้ก็หลุดไปแค่สี่งวดอืม ก็ไม่มีสูตรไหนที่เข้าตลอดนะคะมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็ ให้ทุกท่านให้ทุกท่านนะ ลอง ดูชอบก็จัดไปอย่างสูตรนี้ที่ว่า มาแน่นอน เนี่ยก็มาเนี่ยมาเห็นปะมา สี่ตัวนี้มาอย่าง สองตัวสามตัวอย่างน้อยก็ตัวหนึ่ง ก็จะมีหลุดอยู่สองงวดอืมก็มีหลุดอยู่สองงวดนอกนั้นก็จะมามา ท่านก็ลองดูเนี่ยห้าหกเจ็ดแปดเนี่ย แต่ว่า เราก็มั่นใจนะเจ็ดกับแปดเนี่ยไม่รู้ว่าจะมาไม่มานะเออคิดว่าเจ็ดกับแปดน่ามานะบทถึง ลองลองลองดูนะคะลองดูนะคะอย่างอันนี้ก็เนี่ยหกกับเจ็ดมาวันนี้ได้เจ็ดกับแปด นะนี่ลองดูลองดู เราเราก็ให้ ข้อมูลแนวทางไปเผื่อท่านจะได้เอาไปใช้นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันศุกร์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็สวัสดีค่ะ